สวัสดีค่ะ ยายหวีกินแซบอร่อยนัวค่ะ มื้อนี้ยายสิพามากินลาบปลาค่ะ
ลาบรึซอย
ลาบซอยนี่แหละค่ะ อ่ะ นี่เด้อค่ะ
เอ้ย ปวดแข้ว สิกินได้ส่ำใดล่ะมื้อนี้ ฟันอักเสบ เสียดายปวดแข้ว
ข้าวก็ฮ้อนๆ ค่ะ อันผักเฮานี่ก็มีผักสะเดา ผักชีหอม ผักชีลาว
ถั่วบ่
หมากถั่ว แล้วก็อันดอกผักกวางตุ้งค่ะ ต้มเฮาก็มี พอได้รองคอค่ะ นี่อันแจ่วเฮ็ดใส่กับบี ขมอำลำค่ะ เอามา มากิน ผักอันลูกโดดก็มี เอา
ปวดแข้ว <laughs> จักสิกินได้ส่ำใดดอกเด้อมื้อนี้
อ้าว
ปวดแข้ว
สดเอาเลย ลูกโดดค่ะ
เสียดายปวดแข้ว
ของเขาฮ้อน
ๆ แล้วก็ ผักกะเดามันสิหล่นไปแล้วบ่
กำลัง
เป็นแต่หึง
เป็นไม้นำ บ่ในบ้านเนี่ย
เด้ ต้นคูสานี่ เสียดายผักเนาะ เจ็บแข้วไหม
ลูกโดด <coughs> พอดี
ผักชีเอามาใส่เลย
ผักชีเอามาแต่หน้า
หลายเขาบ่ได้เมือถึง
ผักชีหอมกำลังเงา
เด้ อยู่วังนี่ บ่ได้
เอาแคมเถียงนี่ ลุงก็ปลูกแคมเถียง
บ่
แจ่วขมมัน
มื้ออื่นสิมาหน้าอยู่
งามงาม
มาหาผักติ๋วผักเต๋อมาซุป
แซ่บแซ่บพี่น้อง
มาเด้อ มากินนำกัน กินมื้อนี้บ่อันนั้นปานใดเด้อ ปวดแข้ว ผู้ถ้าสมหน้าคือสิมีเนาะ <laughs> ถ้าบ่ปวดแข้วคือสิหวดหวดคือว่าว่ะ เจ้าของคลิปกินนำบ่ทันว่าบ่จักเว้ย แซ่บขนาดลาบปลา
แจ่ว
มื้อนี้บ่ปานใด มื้อนี้เจ็บแข้ว ยำยาก
เติมน้ำรองคอ
โอ้ย นายอะไร เจ็บแข้ว มีผักกาดหินเนาะ
มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง แซ่บคัก
ข้างเจ็บเบิด ยำแน่ก็สะเทือน ปวดแข้วทรมาน
แจ่วขมมันนำ ผักกะเดาตามฤดูกาลเด้อ ยามนี้ นี่กับลาบกับก้อย ซกเล็ก
พี่ยายก็ปวดแข้วมา
สู้ๆ นะลูก ผักกะเดากินกับลาบกับก้อย จักมื้อสิจัดลาบอยู่
มันโยนลงไปดันในหนึ่งก็สะเทือน กินได้ก็คือเก่า <laughs> เป็นสองมื้อดิ
นี่เขาเอิ้นผักหมวดคน บ้านอื่นจักเพิ่นสิฮู้บ่ฮู้
เอามาใส่อะ
ซื้อ
ซื้อมาใส่
ตลาด
คือบ่มี
นี่อยู่ใต้
แม่นบ่
แซ่บ ขมมันหวาน
บ่ ผักหอมมาผักเลย อ๋อ นี่บ่ มันหยาบเนาะ ผักมันเหนียว โอ้ย มันสมน้ำหน้าเจ็บแข้ว โอ้ย เสียดายเด้
เอิ้นมากิน บ่ได้เอิ้นมาค้าง กิน กิน
<laughs> ปวดแข้ว
เอ้า ทำยังไง ลูกโดดพอดี เราเห็นยัง มีแจ่วขม แจ่วคัก แล้ว ก็เราจัดซกเล็กกันก่อน ก็ลาบปลาก็ถือกันอยู่นี่เนาะ ขมอำลำครับพี่น้องเอ้ย ผักกะเดา
จักโตเลยนี่คือได้หลายแท้
ก็เดี๋ยวมันตัวใหญ่ จักสิกินผักยังไงให้มันหลายครับ สุดยอดกว่าหมู่นี่ล่ะ ผักกะเดา
แต่ว่ามันบ่ค่อยงามปานใดเนาะ ผักอัน สีอันนั้นแซ่บ
น้ำบักพริกค่ะ
มากินได้หลายดอกพริก
คันกินนำเนี่ยจั่งซี้ เขาว่ากันละ เขาเนี่ยลาบแนวก่อน
เสียดายแต่ปวดแข้วยังว่า โอ้ย แซ่บ คันแนวว่าบ่ปวดแข้วสิห้าวผักม่วนนี่ใส่อยู่
แซ่บครับพี่น้อง นี่หมู่กินน้ำว่ามึงคือแซ่บค่ะ แซ่บผิดปกติอ่ะ
หัวปี
แซ่บ
เขายกไปให้ค่ะ
ยกเล่นเกม ไประบบผู้ปวดแข้ว ผู้นี้ยำ
<laughs> ปวดแข้ว เอาไว้
ผู้นี้ยำเอา ยำเอา แซ่บครับ กินน้ำ
ปวดก็ปวดพาโล แซ่บยังวะ ซอยปลามันสมพอดี
เขาเอาขางนั้นเบิดก่อนผักอันกระเดาเนี่ย
ไว้มันก็
งานแก้ตัว
เจ้าปวดแข้ว
ใส่กับเธอขมอำลำเลย เขาก็จิ้มมือพี่น้อง พวกมาข้าวเหนียวลูกอีสาน
อักเสบ มากินเป็นหมู่เพิ่น บางคนก็แฟนคลับบ่ คิดฮอด
บางคนก็ถามหาอยู่ค่ะ สาวยายคือบ่มาเพิ่น
มากินบ่ค่อยได้ ปวดฟัน
ฝากแหน่เด้อค่ะ เอฟซี ฝากกดติดตามให้แหน่ค่ะ ผู้ใหม่ก็ได้ ผู้เพิ่นที่เบิ่งบ่ทันได้อันนั้นก็ดี ให้ยายดังซ้ำเท่านี้ <laughs> ให้ฉลองซับนั่นซับนี่คือเขาเจ้าเนี่ยค่ะ แซ่บหลาย เห็นหมู่เฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำเนาะค่ะ <laughs> เขาก็ติดมือพี่น้อง อ่ะ ขอโทษขออภัยเด้อ สาธุ ขออภัยเด้อ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ก่อนสิจากไปค่ะ ยายขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง ลูกๆ หลานๆ ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ ถืกหวยรางวัลที่ 1 โชคๆ หมานๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายหวีกินแซบอร่อยนัวเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ